ตัวหญิงเองอะค่ะจากน้ำหนัก 65 กิโลตอนนี้ค่ะ ลดเหลือนะคะ 50 กิโลเท่านั้นนะคะ หญิงต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยค่ะ ถ้าใครอะค่ะที่ได้ทานแล้วอะค่ะ หญิงบอกเลยยังไงน้ำหนักลดลงแน่นอน VS นะคะ หรือ V Slim นะคะ หญิงต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยค่ะเขาอะค่ะคิดค้นโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกนะคะ และเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่เป็นนวัตกรรมไลโบโซม ช่วยในเรื่องของอะไรคือตัวนี้ค่ะ มันจะดูดซึมเข้าร่างกายได้ถึง 98% ซึ่งจะทำให้ตัวเราเองอะค่ะ น้ำหนักลดได้ไว สัดส่วนลดลงได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่ามันดูดซึมเข้าร่างกายได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวหญิงเองอะค่ะ เป็นคนหนึ่งที่จะบอกว่าแต่ก่อนนะคะหญิงเป็นคนที่ตัวอ้วนฉุมาก เพราะว่าตัวเองอะค่ะมีโรคประจำตัวเป็นไทรอยด์ด้วย และเป็นคนหนึ่งอะค่ะที่เคยดื้อยามาก่อนนะคะ น้ำหนักตัวค่ะ แต่ก่อนของหญิงอะค่ะอยู่ที่ 65 กิโลเลยนะคะ แต่ปัจจุบันเนี้ยค่ะหญิงทานตัว VS หรือ V Slim ตัวเนี้ยค่ะ ได้ประมาณ 3 กล่องแล้วนะคะ 3 กล่องก็ทานได้ประมาณ 3 เดือนเลย ตัวหญิงเองอะค่ะจากน้ำหนัก 65 กิโลตอนเนี้ยค่ะ ลดเหลือนะคะ 50 กิโลเท่านั้นนะคะ หญิงต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยค่ะ ถ้าใครอะค่ะที่ได้ทานแล้วอะค่ะ หญิงบอกเลยยังไงน้ำหนักลดลงแน่นอน แต่ในช่วงเดือนแรกสิ่งที่จะลด มากที่สุดคือสัดส่วนนะคะ สัดส่วนจะลดลงเร็วนะคะ กว่าน้ำหนัก แต่หลังจากนั้นนะคะ ถ้าคุณทานต่อเนื่องนะคะ น้ำหนักจะลดลงอย่างแน่นอน และจะลดลงแบบปลอดภัยด้วย เวลาทานจะคอไม่แห้งใจไม่สั่นหยุดทานไม่มีอาการโยโย่นะคะ หญิงต้องบอกเลยว่าตอนนี้ VS เขาเป็นที่โด่งดังและขายดีมากๆ และหญิงจะบอกว่าโปรโมชั่นตอนนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจเขามีของแถมด้วยจ้า เป็นตัวนี้เลยคอลลี่เจคอลลาเจนช่วยดูแลเรื่องผิวใส หรือใครอยากเลือกของแถมเป็นนี่ตัวนี้นะคะ หญิงนำเสนอเลยค่ะ เป็นกาแฟลดพุงจ้าทานควบคู่กับ VS หญิงบอกว่าตัวนี้จะทำให้น้ำหนักลงได้รวดเร็วและพุงคุณจะยุบลงเร็วมากๆเลย หรือถ้าเป็นใครที่ขับถ่ายไม่ค่อยดีระบบขับถ่ายค่อนข้างพัง 4-5 วันถ่ายทีตัวนี้จ้าเขาเรียกว่าตัวสบายดีไฟเบอร์นะคะ เราก็แถมฟรีไปให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สาวๆที่อยู่ที่ยุโรปหรือว่าอเมริกานะคะ เราจัดส่งฟรีมีคลังยุโรปให้ด้วย 3-5 วันได้รับของแน่นอน แบบปลอดภัยแน่นอน